อุ้ยมองนี่งามแท้
ในทะเลเปอร์โต โมกัน เด้อค่ะ ของประเทศสเปน
สามารถซูมเข้าไปดูได้
ที่พี่น้องเหลียวเห็นอยู่นั่นไกลๆเป็นภูเขา เป็นหินทั้งภูเขาเลยค่ะ ติดริมทะเลหินเป็นแท่งเป็นแท่งนะคะ งามค่ะ
แต่คนตกตาม
แล้วริมภูเขาบ้านเพิ่นสิมีโรงแรมอยู่เทิงภูเขาค่ะนะคะ การก่อสร้างที่แพงมากๆ ใช้เฮลิคอปเตอร์ ขนลำเลียงสิ่งของอุปกรณ์ก่อสร้างเด้อค่ะ มีแต่ตึกมีแต่โรงแรมอยู่เทิงภูเขาค่ะนะคะ สเปน ทริปท่องเที่ยวสเปนเด้อค่ะ